สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Flower of Evil เมื่อสามีในฝันอาจกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมาตลอด และมีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน โดยแบ็คฮีซองเขาทำงานเป็นช่างโลหะ เปิดร้านเวิร์กช็อปเล็กๆเป็นของตัวเอง ในขณะเดียวกันชาจีวอนภรรยาของเขาทำงานเป็นตำรวจสายสืบคดีอาชญากรรมรุนแรง แบ็คฮีซองอดีตเขาเคยชื่อโทฮยอนซู ซึ่งเขาและพ่อของเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องในหมู่บ้านเมื่อ 18 ปีก่อน ก่อนที่เขาจะลบอดีตของตัวเอง เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนตัวตน เริ่มต้นชีวิตใหม่ และได้มาพบกับชาจีวอนและแต่งงานกันนั่นเอง ซึ่งความพีคของเรื่องก็คือเบื้องหน้าของแบคฮีซองเป็นสามีที่แสนดี เป็นพ่อที่แสนอบอุ่นอ่อนโยน แต่เบื้องหลังของเขากลับเป็นคนที่เย็นชา มีแววตาที่ว่างเปล่า เป็นคนไร้ความรู้สึกเยือกเย็น ถึงขั้นต้องฝึกยิ้มตามวิดีโอคนเดียวเพื่อเสแสร้งว่ามีความสุขเวลาอยู่ต่อหน้าภรรยาและลูกของเขา บอกได้คำเดียวว่าขนลุกกันเลยทีเดียว เรื่องราวก็ดำเนินน่าติดตามขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีฉากให้ลุ้นตื่นเต้น สุดท้ายแล้วชาจีวอนที่เป็นภรรยาและยังเป็นตำรวจจะสามารถไล่ล่าเพื่อตามหาความจริง ขุดคุ้ยอดีตและเชื่อมโยงหาสามีของเธอได้หรือไม่ และถ้ารู้แล้วความสัมพันธ์ของครอบครัวจะเป็นยังไง ต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็เปิดฉากมาด้วยความหวานแหววของคู่สามีภรรยาอย่างแบคฮีซองและชาจีวอน ทันใดนั้นเองชาจีวอนนึกขึ้นได้ว่าต้องรีบเอาชุดไปส่งซักเพื่อเตรียมไปกินเลี้ยงมื้อเย็นกับครอบครัวสามี เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของแบคฮีซองนั่นเอง ในขณะเดินทางแบคฮีซองถามชาจีวอนว่าเป็นไรไหม ผมกลัวคุณจะอึดอัด ด้านชาจีวอนบอกว่าฉันควรใช้โอกาสนี้ไปเจอพวกท่านบ่อยๆ ยังไงพวกท่านก็เป็นพ่อแม่ของสามีและเป็นปู่ย่าของฮึนอา ในขณะเดียวกันอึนฮาลูกสาวของเขาก็ได้พูดขึ้นว่าคุณย่าน่ากลัว และคุณแม่เองก็กลัวคุณย่าเหมือนกัน ชาจีวอนถึงขั้นเหวอไปเลย ต่อมาที่ร้านอาหารปู่กับย่ายืนทำหน้าบึ้งตึง ด้านหลังก็กลัวจนทำตัวไม่ถูก ย่าได้ถามขึ้นว่า ไม่เคยสอนมารยาทการทักทายให้ลูกเลยเหรอ แบฮีซองได้สวนกลับไปว่า แกคงจำได้ว่าครั้งก่อนแม่ปิดประตูใส่พวกเรานะครับ ชาจีวอนสะกิดสามีตนไว้แล้วพาเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ตึงเครียด ในขณะที่ชาจีวอนและลูกสาวของเธอกำลังร้องเพลง Birthday ให้กับสามีอย่างสนุกสนาน แต่ดูสีหน้าท่าทางปู่กับย่าดูไม่ happy เลย เพราะดูเหมือนพวกเขาจะไม่ปลื้มชาจีวอนและลูกตั้งแต่แรก อาจเป็นเพราะชาจีวอนเป็นตำรวจ แล้วทำไมพวกเขาไม่อยากให้แบ็คฮีซองยุ่งเกี่ยวกับตำรวจ นั่นก็กลายเป็นแค่ความลับระหว่างพวกเขา3คน ชาจีวอนได้มอบสายนาฬิกาสลักชื่อแก่แบ็คฮีซองเป็นของขวัญ เขาชอบมาก ในคืนนั้นชาจีวอนขอตัวกลับก่อนเพราะมีงานด่วน เมื่อชาจีวอนกลับไปแล้วแม่ของแบคฮีซองก็ได้พูดขึ้นว่า ภรรยาแกต้องโง่แน่ๆ แบคฮีซองก็ได้พูดตัดบทว่าพวกเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน แม่เขาได้ฟังดังนั้นก็พูดขึ้นว่า แกที่มีอดีตสกปรกกับภรรยาที่เป็นตำรวจถูกสร้างมาเพื่อกันและกันงั้นเหรอ แม่เขาก็ได้หัวเราะด้วยความขำ และพ่อของเขาก็ได้พูดว่าแกบอกมาตรงๆเลยดีกว่า เรื่องนี้สำคัญกับพวกเรามาก การมีลูกด้วยกันทำให้แกรู้สึกพิเศษกับเธอเหรอ แบคฮีซองตอบไปแบบหน้านิ่งๆว่า ชาจีวอนเชื่อแต่สิ่งที่ตัวเองเห็น ส่วนผมก็ให้เธอเห็นแค่สิ่งที่เธออยากเห็น ไม่ต้องห่วงพวกเราหรอกณ สถานีตำรวจคังซูมีคดีเด็กอายุ 12 ปีตกบันได ตามคำให้การของเด็กบอกว่าพ่อเป็นคนทำ พ่อจะฆ่าเขา แจซอบนักสืบรุ่นพี่ทีมเดียวกันกับชาจีวอนจึงพาตัวพ่อของเด็กมาสืบสวน เขาได้ปฏิเสธและได้บอกว่าในขณะเกิดเหตุเขาออกไปดื่มกับเพื่อน ทราบเรื่องตอนภรรยาโทรไปบอกจึงรีบกลับมา เขาทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ว่าพ่อที่ไหนจะฆ่าลูกตัวเองได้ ด้านชาจีวอนยืนฟังการสืบสวน เธอได้วิเคราะห์เหตุการณ์ เธอเชื่อว่าพ่อของเด็กไม่ได้คิดจะฆ่าลูกตัวเอง และจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแม่ของเด็ก ณ โรงพยาบาล คิมมูจิน นักข่าวที่ตามทำข่าวคดีตื่นเต้นรวมไปถึงคดีฆาตกรต่อเนื่องเมื่อหลายปีก่อนด้วย เขากำลังสัมภาษณ์แม่ของเด็กที่ตกบันได เมื่อคิมมูจินถามไปถามมาแม่ของเด็กดูงงๆ ฟังไม่เข้าใจ ทันใดนั้นชาจีวอนก็เข้ามาพร้อมกับนักสืบรุ่นน้องของเธอ เธอได้แยกตัวไปคุยกับแม่ของเด็ก ส่วนคิมมูจินก็ได้พูดคุยอยู่กับนักสืบรุ่นน้องของชาจีวอน นักสืบรุ่นน้องได้ให้คิมมูจินยืมปากกาพร้อมบอกว่าสามีของชาจีวอนเป็นคนทำให้ เขาเป็นช่างโลหะ คิมมูจินเกิดสนใจขึ้นมาเพราะมันดูสวยดี และเขาก็ได้นามบัตรร้านมาจากชาจีวอน ต่อมาแจซอบได้ไปตามสืบคดีจนรู้ว่าพ่อของเด็กที่ตกบันไดนั้นแอบมีชู้ ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่เขาอ้างว่าเป็นเพื่อนนั่นเอง ชาจีวอนเข้าไปพบแม่ของเด็กอีกครั้ง และพบว่าเธอโยนกระปุกอะไรสักอย่างลงที่พื้น เธอให้เหตุผลว่ามันเป็นกระปุกวิตามินที่สามีเธอให้กินเป็นประจำ แต่ว่าตอนนี้มันมีแมลงสาบอยู่ในนั้น ชาจีวอนสงสัยว่าแมลงสาบจะเข้าไปอยู่ในกระปุกที่ปิดฝาได้ยังไงถ้าไม่มีคนเอาไปใส่ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการคลี่คลายคดี เมื่อชาจีวอนทราบว่าในกระปุกไม่ใช่วิตามินแต่กลับเป็นยาตัวอื่น อาการของแม่เด็กก็ดูไม่เหมือนคนปกติ บวกกับเรื่องที่เธอรู้มาว่าพ่อของเด็กมีชู้ และเธอก็ตามสืบได้ว่าเด็กตกบันไดเพราะกลัวหมา เธอจึงเข้าไปถามความจริงทั้งหมดจากเด็ก สรุปคดีเด็กรู้ว่าพ่อมีคนอื่นและต้องการจะหย่ากับแม่ของเขา โดยไม่อยากเสียทรัพย์สินและสิทธิการเลี้ยงดูลูก เขาจึงร่วมมือกับชู้วางยาทำลายระบบประสาทของภรรยาตัวเอง แมลงสาบในกระปุกยาเด็กเป็นคนเอาไปใส่เพื่อไม่ให้แม่กินยานั้นต่อ ส่วนเรื่องที่เขาบอกว่าพ่อพยายามฆ่าเขาเป็นเรื่องโกหก เขาตกบันไดเพราะกลัวหมา เขาคิดว่าถ้าแม่รู้ว่าพ่อทำร้ายเขาแม่คงจะเสียใจน้อยกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น ชาจีวอนจึงเข้าไปจับพ่อของเด็กข้อหาวางยาผู้อื่นโดยที่เขาไม่ยินยอม หรือเปรียบเหมือนการทำร้ายร่างกายผู้อื่นนั่นเอง ต่อมาคิมโมจินได้ไปที่ร้านเวิร์กช็อปโลหะของแบคฮีซอง เมื่อทั้งคู่เจอหน้ากันคิมโมจินตกใจ เพราะเคยรู้จักกันเมื่อ 18 ปีก่อนในชื่อโทฮยอนซู และโทฮยอนซูกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมหัวหน้าหมู่บ้าน คิมโมจินถามหาแบคฮีซองสามีของนักสืบชาจีวอน ด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าแบคฮีซองกับโทฮยอนซูเป็นคนเดียวกัน แบคฮีซองยิ้มอ่อนๆและชวนคิมโมจินดื่มชา ในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันถึงเรื่องเมื่อ 18 ปีก่อน แบคฮีซองบอกว่ายังไงทุกคนก็เชื่อว่าฉันเป็นคนฆ่าอยู่ดี ทั้งนายและคนในเมืองรวมถึงตำรวจด้วย ด้านคิมโมจินก็บอกว่าถ้านายบริสุทธิ์จริงทำไมนายไม่ไปมอบตัวกับตำรวจ แล้วล้างมลทินให้ตัวเอง คิมโมจินเริ่มรู้ตัวว่าเขาพูดมากเกินไปและระแวงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย เขาจึงขอตัวกลับ แบคฮีซองเองก็กลัวว่าเรื่องนี้จะถึงหูตำรวจจึงลงมือทำร้ายคิมโมจิน และขังเขาไว้ในห้องใต้ดินของเวิร์กช็อปนั่นเองก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 1 ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ EP ที่ 2 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ